อ้าวสวัสดีครับผมวันนี้จะมาถ่ายคลิปไก่นะครับ อันนี้เบอร์1นะครับตัวที่1เบอร์1ครับผม ดูไปเรื่อยๆนะครับนี่เบอร์1นะ นี่เบอร์2นะครับ นี่เบอร์2ครับ เบอร์2ครับตัวนี้ นี่เบอร์1ขันนะครับนี่เบอร์2ครับ เบอร์2นี่เบอร์3นะครับ เบอร์3ครับ นี่ครับเบอร์3นี่เบอร์3นะครับ ตัวที่3นะครับ3แล้วก็4นะครับตัวนี้ตัวที่4นะครับหูขาวใหญ่นะครับ หูขาวเต็มใบสวยนะครับตัวที่4นะครับ ไก่เพิ่งจับมัดคอนะครับตัวที่4ครับตัวที่4นะครับ หูขาวสวยงอนสวยนะครับไก่หนุ่มนะครับ4แล้วก็ นี่เบอร์5นะครับเบอร์5นี่ตัวที่5นะครับ นี่ตัวที่5นะครับสวยนะครับ5ครับ5แล้วก็ ไป6นะครับตัวที่6นะครับตัวนี้ นี่ตัวที่6นะครับ ตัวที่6ครับตัวที่6นะครับตัวนี้ ครับตัวที่6ตัวที่5ตัวที่6แล้วก็ตัวที่7นะครับตัวที่7ไก่หนุ่มนะครับตัวที่7นี่นะครับตัวที่7นี่ไก่หนุ่มตัวที่7นะครับ เบอร์7นะครับตัวนี้ ครับเบอร์7ก็เบอร์8นะครับเบอร์8เบอร์8นะครับตัวที่8นะครับตัวนี้ รอหางออก2เส้นนะครับสวยนะครับตัวนี้5หางออกตัวที่8นะครับเสียงดีนะครับ8ตัวที่8นะครับตัวนี้8ครับตามนี้เลยไก่8แล้วก็9นะครับ9นะครับตัวนี้เบอร์9นะครับ9ครับเบอร์9ครับ 9แล้วก็ ตัวนี้เบอร์10นะครับ นี่ครับเบอร์10เบอร์10นะครับยังไม่คุ้นนะครับเบอร์10นี่เบอร์10นะครับ เบอร์10เบอร์10ครับเดี๋ยวไปดูอีกครับผมตัวนี้11นะครับ เบอร์11นะครับตัวนี้11นะครับตัวนี้ นี่ครับหงอนใหญ่นะครับสวยนะครับเบอร์11แดดมันส่องนะครับ ครับ11นะครับตัวนี้สนใจก็ทักมาได้ครับสอบถามได้ทุกตัวนะครับ11ครับผม ตัวนี้12นะครับ เบอร์12นะครับสวยนะเสียงแหบนะครับตัวนี้ บักเสียงแหบครับตัวนี้ นี่ครับ นกก็ขันห้าวคึกครับช่วงนี้กำลังหนาว12นะครับตัวนี้ ครับ ตามนี้เลย ครับ นี่13นะครับ13นะครับ13ตามนี้เลย13ก็สวยนะครับ13ครับ นี่13นะครับ ตัวนี้14นะครับ13 14นะครับตัวนี้14นะครับสวยนะครับเสียงดีอยู่ครับหงอนใหญ่หงอนสวยหูแดง ครับ14ครับ4นะครับ ตัวนี้15ลูกผสมจับมัดเมื่อวานนะครับจับใหม่นะครับจับมัดใหม่นะครับ15หงอนตั้งสวยนะครับตัวนี้ถ้าหงอนมันตั้งสวยนะครับนี่ครับหาง15นะครับ15ตัวนี้16นะครับ16 16 16ครับ16ครับตัวนี้15ลูกผสมนะยืนแล้วครับลองรอมันนิ่งนะครับไก่จับใหม่นะครับ รอมันนิ่งนะครับ 15 16นะครับโอเคครับทั้งหมดตัวผู้16ตัวนะครับ เดี๋ยวพาไปชมตัวเมียนะครับจับมัดไว้2ตัวนะครับ16แล้วนะครับ โอเคครับตามนี้ครับใครสนใจตัวไหนทักมาสอบถามได้ครับผม ไก่มีแค่นี้แหละครับ ครับผม จับมัดคอนไว้1ตัวนี้1ตัวนะครับตัวเมีย ฝึกเล่นไว้นะครับ ตัวนี้อีก1ตัวตัวนี้ขันนะครับตัวเมียนี้ขันมากขันเก่งนะครับไปป่าไปลองแล้วครับแต่ตัวผู้ไม่เข้า เอายืนคอนนี่ขันเหมือนตัวผู้เลยครับตัวปีกขันดีจังครับ ครับผม นี่ครับ มาแต่พิษโลกนะครับตัวนี้ ครับ ตัวนี้จับมัดไว้เหมือนกัน ครับโอเคนะครับตามนี้ครับผม